สายสายสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ได้มาสำรวจสิ่งที่ตัวเองชำไว้หรือว่าปลูกไว้เพาะไว้ก็แล้วแต่ ตอนที่ก่อนฝนจะมาครับ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับ มาเยอะ ก็มาดูตรงนี้ครับ พริกห้อยหัว เอ้ย พริกกลับหัวครับ โทษทีครับ ก็สมบูรณ์ดี แต่ทีนี้ว่าน่าจะอยู่ในร่มเกินไป อาจจะต้องย้ายออกไปที่อื่นนะครับ เนี่ยอีกต้นหนึ่งครับ ลองดู อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ว่าใช้ได้โอเคไหม ถ้าโอเค เดี๋ยวจะทำขยายผลต่อไปครับท่านผู้ชม สดชื่นจริงๆ เนี่ยมีสมุนไพรทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม นี่มะกอก มะกอกอะไรอะ มะกอกป่าครับ ส่วนใหญ่ เดี๋ยวจะต้องขุดไปลงที่อื่น เพราะว่าตรงนี้หนาแน่นเหลือเกิน อันนี้มาโยนทิ้งไว้แล้วมันก็งอกนะครับ มะกอกป่านี่ทำให้อะไรล่ะ ความร้อนในร่างกายลดลง มีแคลเซียมสูง วิตามินซีด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปปลูกให้มันเป็นต้นใหญ่ออกลูกออกผลต่อไปในอนาคตเป็น 10 ปีนะครับท่านผู้ชม อ้าว เจอห้อย แม่เอ้ยมาดู จระเข้ โอ้ย ดูสิเนี่ย มันจะตายเอานะเนี่ย ลองจับดูสิ จับ กล้าจับไหม โอ้โห มันมายังไงเนี่ย เอ้า เมื่อวานยังดูอยู่เลย ดูสิครับท่านผู้ชม ว่ายเหมือนจระเข้เลยครับเนี่ย ว่ายอะไรเนี่ย ว่ายท่ากบเหรอ จระเข้ว่ายท่ากบ <laughs> ไม่รู้สิท่าไหน นั่นดูสิครับ
นั่น นั่น
โอ้โห
ว่ายได้หลายท่านะ
อ๋อ ที่ถ้าเราไม่มาเจอนี่เรียบร้อย เพราะว่าเคยเจอแล้วแบบเนี้ย เอา ปล่อยขึ้นไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่อื่น ซนนักนี่ เอา ไปอยู่ต้นไม้เท้ายายม่อมเนี่ย จะช่วยเองได้ เอาขึ้นไป เอาไป ทำเป็นเท่ เดี๋ยวเถอะ มันไม่ใช่น้ำที่จะว่ายได้ เองไม่ใช่สัตว์น้ำเว้ย เลื้อยคลานอยู่บนบก ไปขึ้นไหม ไปสิ โอ้ หรือว่าลา ตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวผู้ ไม่ใช่ตัวเมีย อ่ะ ไปแล้ว รอดแล้วเอง
น่าจะว่ายมาหลายชั่วโมงแล้ว
น่าจะหลายชั่วโมงแล้ว อ่ะ ครับผม ท่านผู้ชมโชคดีที่เจอนะเนี่ย ไม่งั้นก็เดี้ยงสมอเล่แล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม